รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
นะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะพี่นะเข้ามาแล้วฝากดันจะแชร์ไปก่อนดันจะแชร์ไปก่อนนะพี่น้องสักคนละแชร์สองแชร์ เปิดสาธารณะเป็นกำลังใจให้กันก่อนเนาะพี่น้องวันนี้นะครับ มาโลตามคำขอเลยนะพี่นะ เป็นอีกหนึ่งโลนะครับที่มี ทุกท่านนะพี่นะ request เข้ามานะครับในวันที่เรานะพี่นะนั่งไลฟ์สดเล่าประสบการณ์กันนะพี่นะมีคนนะครับ request โลนี้เข้ามาเยอะเหมือนกันนะพี่เนาะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่เพื่อนทุกท่านนะพี่นะ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดี ทุกๆจังหวัดทุกๆอำเภอทุกๆตำบลทุกๆหมู่บ้านนะพี่นะทุกๆภาคเลยนะพี่นะเข้ามาแล้วฝาก กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะพี่นะสักคนละแชร์สองแชร์นะพี่นะเปิดสาธารณะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะพี่เนาะ หลายคนนะครับน่าจะจำได้ว่าที่นี่คือที่ไหนนะพี่เนาะคือ และเป็นโลนะพี่นะเป็น location ที่ถูกขอกันเข้ามานะพี่เนาะ request กันเข้ามานะพี่นะ ว่าอยากให้เรากลับมาโลนี้นะพี่เนาะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วมึงมาได้ไงกับกูสองคนไอ้ท็อป
ฮะ
มึงมาได้ไงกับกูแค่สองคน มึงไม่รอพวกมันว่างๆกันปะ
แล้วทำไงกันมึงไปรับปากพี่บีเพื่อนเขาแล้วว่ามึงจะมาก็ต้องมาดิ
เรียบร้อยเลยนะ
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีทุกท่านทุกๆคอมเมนต์นะพี่นะ มาครับมาครับมาครับเข้ามาแล้วอย่าลืมตีตั๋วเป็นกำลังใจในการแชร์ให้พวกเรานะพี่นะ สักคนละแชร์สองแชร์นะพี่นะเปิดสาธารณะให้หน่อยพี่ใครมีกลุ่มครอบครัว ของเรานะพี่เนาะสามารถนะครับแชร์ลงกลุ่มมาได้เลยนะพี่นะกลุ่มครอบครัวหมีตะลุยหลอนสิงตะลุยผีนะพี่เนาะเข้าไปเป็นครอบครัวเดียวกับพวกเราได้นะพี่เนาะสามารถนะครับเอารูปที่แคปได้หรือจะไปพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์อะไรก็ได้นะพี่เนาะใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มก็ฝากกลุ่มด้วยนะพี่นะมีครอบครัวหมีตะลุยหลอนสิงตะลุยผีนะพี่นะ สวัสดีครับสวัสดี171ท่านด้วยนะพี่นะ สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนเลยนะพี่นะ แล้วเนี้ยเหมือนเดิมพี่ผมก็มีสองคน น้องอีกคนนึงกลับบ้านหลังติดภารกิจ เหมือนเดิมครับสองคน ไม่เป็นไรพี่รับปากแล้วก็ต้องมานะพี่นะรับปากพี่เพื่อนแล้วว่าจะมาก็ต้องมานะพี่นะสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดี218ท่านด้วยครับ
คิดว่ากูกลัวปะ
เข้ามาแล้วอย่าลืม เปิดสาธารณะให้เรานะพี่เนาะสักคนละแชร์สองแชร์ก็ยังดีนะพี่นะถือว่าเป็นกำลังใจการทำงานให้กันนะพี่นะนี่นะครับก็เป็นโลอีกโลนึงแล้วกันที่ ผมก็ยกให้ว่าหลอนอะ แล้ว เราต้องบอกยังไงดีอะ
กูก็ไม่รู้ว่าต้องบอกยังไงดีเหมือนกัน
นั่นน่ะสิ <laughs> ก็คือแบบทำไมผมถึงขึ้นว่าครูลำไทยใช่ไหมพี่เราต้องบอกที่นี่นะครับ
ยังสนุกนะมึงอะยังสนุกอยู่นะ
มีคุณครูท่านหนึ่งแล้วกันที่สอนเกี่ยวกับดนตรีไทยนะพี่เนาะได้เสียชีวิตนะพี่เนาะ ที่บริเวณโรงเรียนนี้นะพี่เนาะใครที่เคยดูน่าจะจำ location นี้ได้เหมือนกันพี่เพราะว่า พอแกเสียชีวิตใช่ไหมพี่เครื่องดนตรีต่างๆนะครับที่อยู่ในห้องของเขาอ่ะเขายังหวงเขายังผูกพัน ไม่มีใครกล้าย้ายไปไหนพี่เครื่องดนตรีไม่ว่าจะเป็นกลองเป็นขิมเป็นดนตรีไทย อะไรก็ตามแต่มันจะมีห้องนึงนะครับที่ใครเคยดูมันจะมีเครื่องดนตรีที่เก็บอยู่นั่นแหละพี่เขายังห่วงเขายังวนเวียนอยู่นะโรงเรียนนี้ ยังวนเวียนอยู่กับเครื่องดนตรีที่เขาเคยดูแลอยู่ในพี่น้องจึงทำนะครับให้ดวงจิตเขานะครับผูกพันเลยไปไหนไม่ได้นะพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีเดี๋ยวประวัติเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังอีกหนึ่งรอบนะพี่นะสวัสดีครับ support เรานะพี่นะไม่ว่าจะเป็นทางแอปนี้หรือจะเป็นแอปดำแอปแดงนะพี่น้องพี่เพื่อนนะครับตาม support เราเยอะมากนะพี่น้องเราขอขอบคุณจริงๆนะพี่น้องขอบคุณจริงๆที่ support เรายังรอดูเราไม่ว่าจะดึก ไม่ว่าจะอะไรบางคนมีงานเช้านู่นนี่นั่นก็ยังรอดูเรานะพี่น้องขอบพระคุณจริงๆนะพี่น้องขอบพระคุณในความเมตตาของพี่เพื่อนทุกๆท่านนะพี่น้องไม่แซมแรมเยอะแล้ววันเนี้ย ผมมาสองคนต้องรีบไปรีบกลับนะพี่นะเราก็กลัวเหมือนกันพี่สองคน <coughs> มา
เรามีภารกิจต่อนะ
เดี๋ยวเรามีภารกิจต่อด้วย
เราต้องไปรับน้องอีกที่นครสวรรค์
ใช่เราต้องไปรับน้องต่อที่อีกจังหวัดหนึ่งด้วยนะพี่เนาะ
เราก็ต้องไลฟ์เสร็จเราก็ต้องไปเลยอ่ะ
ใช่ใช่ โอเคพี่ผมไม่มัวแซมแรมแล้ว คือประวัติที่นี่นะครับอย่างที่ใครเคยดูเราพี่น้องยังจำณสถานที่ตรงนี้ได้ไหมพี่ที่เราเคยมานะครับ ซึ่งเราจะบอกว่าโรงเรียนนี้มันร้างไป ปิดตัวลงไปนานมากแล้วก็นะพูดผันเลยลิ้นกู
นานมากนานมาก
ปิดตัวลงหรือร้างไปนานมากแล้วนะพี่น้องแล้วประวัติที่เราได้มาก็คือชาวบ้านเล่าให้ฟังว่าที่เนี่ย มีครูสอนดนตรีอยู่หนึ่งคนพี่ คือแกเสียชีวิต ไม่รู้ว่าที่โรงเรียนหรือที่ไหนอะไรกันนะพี่นะแต่แกนะครับ ยังห่วงกับเครื่องดนตรีที่แกเคยรักษาเครื่องดนตรีที่แกเคยสอนเด็กๆนะพี่เนาะวันนี้
โอ้ยืนนี่ยืนเนี่ยคุณยืนเนี่ย
ผมไม่เข้าใจเลย
คุยกับร้านดีกว่า ว่า turn
เมื่อวานทำไมไม่เป็นอ่ะ
ว่าเครื่องนี้ turn เครื่องใหม่ได้เท่าไหร่
ทำไมเมื่อวานไม่เป็น
เมื่อวานไม่เป็นนะ
งงปะ
เมื่อวานไม่เป็นนะพี่
งงจริงงงจริงงงจัง
งงจริงงงจังกำลังข้างฝาเลยครับเนี่ย
กูก็งงกูก็ไม่รู้จะแก้ยังไงวะทั้งที่ไมค์ก็ไม่ได้เสีย
ขออนุญาตนะพี่นะ อ่ะท็อปลองยืนทางนี้
ทำไมมันเสียเวลาโทรก็ต้องไม่ได้ยินหรือเวลาเปิดก็ต้องไม่ได้ยินเลยแล้ว
ใช่ มันต้องไม่ได้ยินเลย
เป็นห่าอะไรก็ไม่รู้ระบบอ่ะ
นะครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านอีกครั้งนะครับนะ
สงสัย
มา
ต้องคุยก็ก่อน
ไม่ใช่แรง
โอเคพี่กลับเข้ามาดีแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
หมีตะลุยหลอนนะครับนะเป็นรายการที่ไม่มีสาระเหี้ยอะไรเหมือนเดิมนะครับนะ
หมีตะลุยหลอนนะพี่นะเป็นรายการที่ไม่มีสาระ เหี้ยอะไรเลยนะพี่เนาะก็ประวัติผมเล่าไปแล้วนะพี่น้องอันไลฟ์แรกตั้งแต่เสียงมันหายไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมขึ้นใหม่
เดี๋ยวเราเดินไปแล้วเราเล่าประวัติให้ฟัง
แล้วก็ ฝากพี่เพื่อนครับแชร์นะอีกสักคนละรอบนะพี่น้องถ้าคนละแชร์สองแชร์เปิดสาธารณะหน่อยให้คนที่ดูเราจะกลับเข้ามาใหม่หน่อยก็กราบขอโทษจริงๆกราบขอโทษจริงมันเป็นปัญหาที่ผมแก้แล้วแก้อีกก็แก้ไม่ตกฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ หาย เมื่อกี้นะหายกูก็ข้องใจว่า
งงเหมือนกันเมื่อวานไม่หาย มันแปลกไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรขอโทษปะไม่แซ่บแล้วไปเลยดีกว่า
จะหายไหมเนี่ย
ผมไม่รู้เหมือนกันปะรีบไปเถอะ โอเคพี่เพื่อนใครยังไม่ได้ขึ้นผู้แชร์ฝากแชร์ทุกคนแล้วเราไปพี่น้องไม่เป็นไรพี่ ไม่ต้องกลัวว่าอาจจะลดไม่นานเดี๋ยว
พี่เพื่อนทุกท่านนะครับ
เราก็จะต่อลงแอปแดงให้เป็นคลิปเต็มนะพี่น้องไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใช่ พี่เพื่อนทุกท่านนะครับผมขอแจ้งไว้ก่อนนะว่าถ้าเกิดคลิปเสียงหายอีกเดี๋ยวผมขึ้นซ้ำใหม่ที่เพจนี้แหละ นะครับ
ไม่เปลี่ยนเพจไม่เปลี่ยนนะ
อย่าเพิ่งหนีกันไม่เปลี่ยนเพจ
ไม่เป็นไรพี่อุปสรรคเราสู้แม่งเลยอย่าไปปล่อยให้มัน
นะครับ ถ้าเสียงหาย
ใช่
ปุ๊บเราก็กดออกแล้วก็ขึ้นใหม่นะครับที่เพจนี้เลยนะ
อยากหายใช่ไหมหายกูขึ้นใหม่หายกูขึ้นใหม่
หายขึ้นใหม่หายขึ้นใหม่ไม่ซีเรียสพี่
มา อุปสรรคเราอย่าไปถอยมันพี่เราสู้แม่งเข้าไป
ครับ เต็มที่เลยวันนี้ได้ครับเต็มที่ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้วันหยุด1 วันนะพี่นะวันนี้เต็มที่หน่อย
สู้แม่งให้แบบไม่มันก็ไม่ท้อไม่ข้างนะ
ใช่ ใช่ใช่สู้สู้ขนาดหมูกระทะยังบอกให้สู้อ่ะ
ใช่สู้สู้ สาธุ
<laughs> พอไหม
นะโม
ของกูนั่นน่ะ
ไม่ใช่
ของกูนั่นน่ะ
ครูดนตรีเราก็ต้องแบบลูกคอเขาหน่อย
นะโม เอาที่ตามกู <laughs> เสียงกูไม่มี
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
อ๋อเป็นครูนาฏศิลป์เหรอ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุนะครับคุณครูดวงจิตดวงวิญญาณที่ยังดูแลรักษาณสถานที่ตรงนี้หรืออุปกรณ์ของท่าน
ใช่
หากท่านนี้อยู่ที่นี่นะครับออกมาปรากฏร่างปรากฏกายครับวันนี้เรากลับมาเยี่ยมมาเยือนท่านแล้วนะ
ฮะ ได้ยินเสียง แทรก
คุณครูรำไทย แต่ผมมาถนัดรำมวยผมบอกเลย
เอ้า งั้นจัดโชว์หน่อยดิอีแอะแอะแอะ
ใจเย็นก่อนนะ
เดินเข้าไปเลยลำมวยเดินเข้าไปเลย
มึงอย่าเพิ่งเปิดศึก
มึงจำได้ไหมวันนั้นอะ
ไอ้หลังมึงเป็นพ่อกูเหรอ
ฮะ
ไอ้หลังไง
ไม่ใช่กู
อ๋อ
ไม่ใช่หลังไม่ใช่หลัง
มึงอ่านคอมเมนต์บอกให้กู
กูอันนั้นกู
มาครับคุณครูครับ
ใครอะ
ผมยังคิดถึง
เฮ้ย
ยังอยากเห็นคุณครูเหมือนเดิมนะครับ
เสียงใครอะ
ครูเมตตาคุณครูอยากผมมาที่นี่
ไอ้ท็อปเสียงใครวะ
เสียงหมดดนตรีไทย
มึงฟัง
เสียงเหมือนดนตรีไทยกุ้งสด
นั่นมันผัดไทยไอ้เหี้ย
ขอโทษทุกที
จะเล่นหาไต้หวันเลยเลย ใจเย็นเฮ้ย
ดนตรีไทยพี่เสียงเหมือนดนตรีไทย
นี่มึงเข้าไปมึงจะพบเจอกับอะไรมึงยังไม่รู้เลย
นี่กูหิววะ
กุ้งสดด้วย
กุ้งสด
แพงนะไอ้เหี้ยบอกเลยเดี๋ยวนี้
ดนตรีไทยกุ้งสดมึงเคยได้ยินหรือเปล่า สวัสดีครับ นี่มาแล้ว
กราบสวัสดีพี่เพื่อนทุกท่านเฮ้ย
มาแล้วก็เลย เฮ้ยอะไรวะ อะไร
ทำไมไฟดับอ่ะ
เฮ้ย
เรียบร้อย
เมื่อเช้าผมเพิ่งชาร์จมานะ เมื่อเช้าผมชาร์จมาเต็มด้วย
เฮ้ยท็อปทำไมไฟดับไม่เอาดิ
เฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย
เคาะก่อนเคาะตูดเคาะตูด โอเค มาแล้ว
บ้า
เออ
คุณครูครับ
ไอ้บ้า เฮ้ย
อย่าดับไฟผมนะ
เขาเอาไม้มากั้นทำไมอ่ะ
ฮะ
หรือมันร่วงวะ
หรือว่าจะล่วงลงมา
ไปเลยครับสวัสดีเพื่อนๆ600ขั้น ครับ700บวกแล้วรอเป็นกำลังใจกับพวกเราก่อน600ขั้น
คุณครูครับ
600ท่านเดี๋ยวก็เหนื่อยตาย600ขั้น
เขาบอกว่าคุณครูเป็นคุณครูนาฏศิลป์คุณครูดนตรีไทยแสดงว่าคุณครู ต้องขับเสเพได้
เสภา
คุณครูช่วยขับเสภานะครับให้เราฟังแบบไพเราะสนอหูหน่อยได้ไหม
ใช่ครับถ้าคุณครูขับเสภาได้ปุ๊บผมขับมอเตอร์ไซค์กลับบ้านเลยครับ
ใช่
ผมไม่อยู่แน่
ถ้าคุณครูขับเสภาผมก็จะขับมอเตอร์ไซค์กลับบ้าน
หนีท่านเลยครับ
คุณครูครับ
ไม่เรียกยาวจังวะ
เอาเสียงหวานๆเนี่ย
What he did อ๋อนก
นก นก
โอ้ bird bird is a bird
เสียงอะไรในห้องอ่ะนกหรือเปล่า
นกทำไมดังจังวะ
ทำไมเสียงดังจังวะ
ไอ้ท็อปมึงเนี่ย
เมื่อกี้ได้ยินเสียง
เฮีย
นี่
มึงจะเข้าไปมั่วนะ นกมันแดกหัวมึงได้เลยนะ
มึงรู้จักกระเทียมพริกไทยดำไหม
ทอดแม่งเลย
กูที่หิวทอดไทยอยู่ คุณครูครับ
สวัสดีเพื่อนๆ700กว่าคนดูนะครับนะ
ถ้าวันนี้คุณครูไม่ออกมากูบอกเลย
ทำไม
กูจะขโมยเครื่องดนตรีกลับบ้าน
พูดไปเล่นไปไอ้ท็อปมึงจะเล่นอย่างนี้
กูไม่ได้เล่นกูพูดจริง
มึงจะมาพูด
กูจะเอา อะไรนะเขาเรียกอะไรนะขิม
โอ้ข้างหลังมึงไอ้ท็อป
กลับบ้าน ใครอะ เหมือนเดิมเลย เหมือนที่เราเคยเห็นเลยจงกระเบนแดงเสื้อขาว
ครูจำพวกผมได้ดิ ใช่ไหม
จงกระเบนแดงเสื้อขาว จงกระเบนแดงเสื้อสีขาว
กูรู้แหละเฮียโอ้โหมึงอย่าเล่นอย่างนี้กูตกใจ
และรูปร่างเนี้ยเมย์มึงจำได้ว่าเรามากี่รอบเราก็เห็น
เข้าไป
กูเคยเห็นเขาลำด้วย
มึงลำใจเลย มึงลำมวยเลยเหรอ เฮ้ย
อะไร เข้ามาสิ จะวิ่งทำไมจะวิ่งทำไม
เสียงอะไรวะ
มึงมาเลย
ใครอะ
สวัสดีครับ
เปิดไป
คุณครูจ๋า
เขาชื่อจ๋าเหรอ
เมื่อกี้คุณครูเดินอยู่ในห้องนะจ๊ะ
ไม่เขาชื่อจ๋าเหรอ
กูไม่รู้กูเดาเอาคุณครูยังอยู่ไหมจ๊ะ คุณครู คุณครูโอ้โหผ้าอะไรเนี่ย ไอ้นี่หรือเปล่าที่เขาบอกเป็นผ้าห่อร่างตอนนั้นอะ ที่เขาบอกมันคือผ้าห่อร่าง
ไม่รู้อันนี้กูไม่รู้จริงๆ
มึงจำได้ไหมวันนั้นที่เรามา
กูจำได้เลยเพื่อนกูมากูจำ
ที่ว่าอยู่ดีๆมีร่างนอนตรงนี้ด้วยนะที่มีพี่ๆเพื่อนเห็นกันนะ
กูเป็นคนขับรถกูจำทางได้แม่นเลยโรงเรียนเนี้ย
เขาบอกว่าวันนั้นอะมันมีร่างอะเหมือนร่างแบบ เสียงกระทืบเท้า
ใครกระทืบเท้า
เสียงกระทืบเท้า กระทืบทำไมอะเดี๋ยวกระทืบแล้วขอบคืนเลย
อย่ากระทืบสิ
มึงได้ยินเสียงกระทืบเท้าไหม
ใครกระทืบเท้า ครู
ครูครับ
วันนี้ผมจะไม่กลัวครูผมจะเอาความตลกความฮาของพวกเราอะ
ใช่
มาให้ครู เจ้าถึงเอ้ยจะอะ
เดี๋ยว เว้ยมันหน้าคล้ายพ่อมันตรงร่อง
ที่ไหน
อีครู
นี่ไงเสียงกระทืบเท้ากูรู้ต้นเหตุแล้วไอ้ท็อป
อีครูรวย
เฮ้ยนึกว่าจะเป็นท่าลำเขาวะ
เฮ้ยมันมีอยู่นะไอ้ท่าลำ
เฮ้ยไอ้ท่าลำกระทืบเท้าไงไอ้ท่าพิโรธท่าโกรธอะ
กระทืบเท้าอะ
ไอ้ยังไงนะลิเกเขาลำยังไงนะ ไอ้เหี้ยจ้าอย่าเข้ามาหากูอุ้ยอะไรอะ
คุณครูสิงนก นกผีสิง นกผีสิง
อันนั้นใช่เสียงหมาใช่ไหม
เสียงหมาคุณครูสิงนก นี่ อีครู มึงละมึงท้าทายกูเหรอ
โอ้ย สัตว์เสียงหน้าต่างปิด เฮีย
มานี่
ไอ้ท็อปหมาเห่า รถเราจะหายปะวะ
ฮะ
รถเราจะหายเปล่า
ฮะ
หมาเห่า
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะ สวัสดีเพื่อนๆ900คนดูพี่ 1,000 ผู้โปรดลอยๆเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะพี่นะ
มึงกลัวอะไรแค่รถหาย
โอ้ โหสัตว์จะกลับยังไงล่ะครับ
เวลามึงเป็น
อุ้ยหน้าต่าง
เวลา
โอ้ยเฮีย มาดิมึงมาดิ
มึงกลัวอะไรแค่รถหาย
มึงมาดิ
เวลามึงป่วยมึงกินยาหายมึงยังไม่กลัวเลย
มันคนละหายกันไอ้สัตว์
อ๋อ โอเคขอโทษ
ไป มึงไม่ต้องมาขอโทษกู
ไม่
มึงออกไปหาคุณครูเขา คุณครูเขาเรียกมึงหรือเปล่า
ครูครับ
ลองคุยกับเขาดิ
ผมอยากเห็นลำไหมเนี่ยเขาเรียกลำอะไรนะ
ลำตัด
ไม่ใช่ไอ้ลำที่เขาให้หมูอะ
ลำโหลำไอ้สัตว์อาหารหมูไอ้เหี้ยนั่นนะโอ้มันคนละลำกัน
สวัสดีครับคุณครู
ถอยทำไมแล้วอย่าถอยอะไร
เหมือนมีมือที่ประตูเล็บยาวเฝื่อยเลย
มือที่ประตูไหนวะ
มันมีมือที่ประตูเล็บอย่างยาวเลย จริงๆเมื่อกี้มีมือโผล่มาไปไหนแล้ววะ อีครูนั่นมือมึงเหรอ
ไหนแล้วไม่เห็นมีเลยกูซูมแล้วเนี่ย
เมื่อกี้มันมีจริงๆ
มึงก็พูดไปเรื่อยวะ
เล็บยาวเลย ทำไมต้องปล่อยเล็บวะ เวลาล้างตูดเขาไม่เจ็บเหรอ
กูไม่รู้มือ
อย่าเพิ่งวิ่ง
ลำมาเลย
เฮีย
งงเลย
เฮียดับปีเลย
มืองอนอย่างนี้เลยอะมือแบบงอนชนกันอย่างนี้เลยอะ
ทำไมนะข้อเสียชีวิตครูเนี่ยต้องทำธุรกิจสีเทา
ทำไม
ขายท่าน
อันนั้นธุรกิจสีดำ
โอ้ดีดำ
นั่นเล่นมุกพาเล่นมุก
ขอโทษครับพี่
ผิดอีกแล้วตาย
เขาได้ผิดอะไรนะผิดตับผิดตับผิดตับ
ผิด ผิดตับมึงเล่นผิดตับ
มึงไอ้ไม่ออกมาสิมึงจะปล่อยมันดักอยู่หน้าประตูเหรอ
กูไล่หมาก่อน
มึงไปไล่หมาที่อะไรมึงไล่อยู่ข้างใน
ฮะ
มึงคิดว่า หมาจะกลัวมึงไหม
ค่อยเปิดไปค่อยเปิดไป
ไหน เมื่อกี้มึงทำอยู่ไหน
เฮ้ย
เมื่อกี้เหมือนมีเงาเดินไปนู่น เว้ยเหมือนมีเงาเดินไปนู่น
อย่าเพิ่งกูออกลำบาก เอาทำไม
เมื่อกี้ เว้ยเหมือนมีเงาเดินมุดเข้าไปห้องนี้
เขาเดินไปที่มีเงาเดินก็เดินไปที่สวัสดีเพื่อนๆ 1,000 คนดูนะครับนะ
ครูครับ ผมขอหอมแก้มครูสักฟอดได้ไหมครับ ถ้าไม่ได้ ผมจะเอาเครื่องดนตรีคุณครูกลับบ้านนะครับผมบอกเลย นี่นี่
ค่อยเดิน
นี่
ค่อยเดินเข้าไป
ทำไมรอบนี้มีมุ้งอ่ะ
เฮ้ย รอบที่แล้วไม่มีหรอ
รอบที่แล้วไม่มีมุ้ง
ฮะ รอบที่แล้วไม่มีมุ้งหรอ
รอบที่แล้วไม่มีมุ้ง ทำไมรอบนี้มีมุ้งวะ หรือใครจะมานอน
เฮ้ย เฮ้ยมีมุ้งอ่ะพี่
มีมุ้งด้วย
ทำไมรอบนี้มีมุ้งอ่ะ
แล้วเมื่อกี้เงาที่กูเห็นอะ เขาเดินมาแถวนี้ ไอ้เชี่ย
เฮ้ย
อันนี้มีไหม
เฮ้ยลวดอะไรอ่ะ
อันนี้มีไหม
อะไร
เพื่อความสนุกและตื่นเต้นมาก
ทำไมมึงว่ามาเลยเพื่อน
มึงก็กูไปตีเครื่องดนตรีเขาเลยไป
ไม่เอากูไม่ท้าก่อน แบบเงียบ
เสียงข้างนอก เสียงเดินเท้ายังหนักเลยข้างนอก นี่
นี่
เสียงเดินตีนโคตรหนักเลยข้างนอก
สวัสดีพี่เพื่อน 1,100 คนดูด้วยพี่นะผมฝากโรหัวใจเป็นกำลังใจกับพวกเราหน่อยนะพี่นะ
หลับให้ครูดูใช่ไหมพี่ ไม่เขาเสียงตีหน่อย
เต็งเตดีเดดีเด้งเต็งเต็งเชเต็งเต็งเดเดเด้งเต็งเต็งเต็งเด้งเด้งเด้ง
มึงว่ากูอายลูกไหม
เต็งโอ้ย ลำไอ้สัส
ไอ้เชี่ยแมงลำเข้ามาเลย
ลำพี่ เฮ้ยครูชอบ ไอ้ท็อปครูชอบ
หรือเขาคิดว่าเราเป็นลูกศิษย์วะ
ครูชอบแล้วลำเอางั้นเราไปนักเรียนไปเลยวันเนี้ย
หรือเขาคิดว่าเราเป็นนักเรียนของเขา แม่
จะไปเข้าไป
ไปห้องเครื่องดนตรี
ไปสิพี่เพื่อน1,100 คนดูโรหัวใจเป็นกำลังใจกับพวกเราสักคนละแชร์2แชร์นะพี่นะ
เราแบบนี้มันธรรมดาไปเว้ย
ทำไม
มันต้องมีดนตรีประกอบ
พูดเป็นเล่นไป
งั้นไปเอาเครื่องดนตรีที่ว่าเขาหวงสุดๆออกมานี่
เขาห่วงอะไรอ่ะ
ทุกเครื่องดนตรีที่เขามี
มึงค่อยๆเดินมึงค่อยๆเดินพื้นมันผุนะเมื่อกี้กูเหยียบยุบเลย
เร็วดูตามเรา ห้องไหนวะ
ค่อยๆนะ
ปิดประตู
ฮะ
ห้องนี้ปะ
ล็อกปะวะมึงลองดูดิ
ได้เหรอ โอ้โหเมย์ มึงจำขื่อไม้ขื่อนี้ได้ไหม
ทำไม
ที่รอบที่แล้วอะที่เขาขึ้นไปนั่งบนขื่อไม้นั่นน่ะ
มึงอย่าโอ้โหหลายรอบนะสิ
มึงจำได้ไหมที่ขื่อไม้ขื่อเนี้ย้
โอ ย นี่ไงพี่
โอ้โห
ปิดประตูปิดประตูปิดประตูไอ้ท็อปปิดประตู
เนี่ย แล้วไม่มีใคร
ท็อปปิดประตู ปิดประตู ถ้าแน่จริงครูมา เดี๋ยวผมปิดประตูเนี่ยมาครูเข้ามาโดยที่ไม่ต้องเปิดประตูอะมา
แล้วไม่มีใครกล้าเคลื่อนย้ายเครื่องดนตรีเขาเลย
พี่ดูพี่เพื่อนดู 1,200 บวกร้อยเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะพี่นะ
พี่ดูนะ ว่าเขาบอกว่า
พี่ ใช่ไอ้ท็อปผม
พี่ดูเครื่องดนตรียังไม่มีใครกล้าย้ายไปไหนเลย
จะเล่าให้ฟังรอบที่แล้วพี่เชื่อไม่เชื่อไม่รู้นะ รอบที่แล้วเขาขึ้นไปยืนลำอยู่บนขื่อไม้เนี่ยไอ้ท็อป เอ้ยเอาวะ
ครูครับ
สุดยอดจริงๆวะ
ตามท้องที่ตัวยังครูยังอยู่ที่นี่ยังหัวที่นี่นะครับคุณครูช่วยเล่นดนตรีผมฟังเป็นบุญหูหน่อยได้ไหม
ถูก เป็นบุญหูเลย
ผมอยากฟังดนตรีจากคุณครูมากเลยครับ
เอาเป็นบุญหูเลยใช่ไหม
ใช่แบบให้เป็นบุญหูหน่อย
อันนี้เขาเรียกกองอะไรนะ
เสียงขิม
เสียงขิม พี่ ได้ยินไหม
เสียงขิม ติ๋งติ๋งติ๋งอย่างเงี้ยกูได้ยินอะ
สายมันลั่นเปล่าวะ
สายมันลั่นเหรอ
ฮะแล้วมันดังได้ไงอะ
เฮ้ยมันไม่ใช่ขิม
จากเคไอ้ท็อปเอ้ยขิมเอ้ยอย่างนี้เขาเรียกอะไรขิม
เฮ้ยมันเก่ามากเลยนะเนี่ย
โอ้โห
โอ้โหกูจำได้แล้วขิมมันเนี้ย
เฮ้ยสายมันลั่นเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ใช่ขิมธรรมดา
ทำไมวะ
ขิมนี่แหละ
แม่ <laughs> มึงจะเล่นมุกมึงก็เล่นไม่ได้ โอ้โห
เฮ้ยหลายเทพนมด้วย
ลายเทพนมด้วย
หรือว่าขิมนี้จะเป็นขิมของเขา หรือว่าขิมนี้เป็นขิมของเขา
ของใคร มึงดิดเลยมันตีเป็นปะ
ฮะ
ขิมมันต้องตีไม่ใช่เหรอ
เสียงอะไร
ประตูใช่ไหม
ครูครับ
อย่าบอกนะครูเข้ามาแล้ว
ครูจะออกมาได้หรือยังครูยังไม่รำคาญพวกผมอีกเหรอ
ครูเข้ามาแล้วเหรอ
ผมทำขนาดนี้แล้วคุณครูยังไม่รำคาญอีกเหรอ ฮะ คุณครูรำไทยได้คุณครูก็ต้องรำคาญเป็น
คนละลำกัน อ๋อ อันนี้จะเล่นมุกใช่ไหม
รำไทยได้เขาก็ต้องรำคาญเป็นเหมือนกัน
คนละลำกันไอสัตว์
อันนี้ไม่ใช่กูนะ อันนี้ไม่ใช่กู
ไอ้ท็อป
อันนี้ไม่ใช่กู
กูรู้แล้ว
กูไม่ได้ดีดด้วยกูยืนอยู่ไกลเลยเอางั้นไอ้เมย์มึงดีดเดี๋ยวกูดีดก่อนเอาเพลงอะไรดีดเลย ขอเพลงหน่อย
เดี๋ยว กูจะดีดเต็ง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 
จัดมา กูดีดสักทีเถอะ หมดเวลาพอดี เฮ้ย หยุดดิ ทำไมเสียงกลองดังสองใบ กูตีใบเดียว ขออีกรอบดิ
เดี๋ยว เสียงใครเดินข้างหลังไอ้ท็อปเอาไฟฉายส่องดิ
เดี๋ยว
ไม่ลองไฟฉายส่องดิ
เสียงใครเดินไม่เท่าไหร่
ใช่เสียงกองกูก็ได้ยิน
เสียงกลองดังสองใบ
แล้วกูได้ยินเสียงคนเดินข้างหลังด้วย
ใครเดี๋ยวขออีกรอบหนึ่ง ขออีกรอบหนึ่งเมย์
เอาจริง
กูได้ยินเสียงกลองตีเหมือนตีสองใบ
กองมีอยู่นี่หมดนะกองอยู่นี่หมดนะ
กองไม่อยู่นี่เอามึงดิ เสียงกลองใบไหน
ใช่ไหม
เสียงกลองมาจากใบไหน
ครูใช่ไหมครับ ใช่ครูไหมครับ
พบกับคณะเองกอ
เด้งแต่เด้ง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 
ใครเคาะประตู เสียงใครเคาะประตูเปิดดิ มึงเปิดออกไปดูดิ เสียงใครเคาะประตู เดี๋ยวเสียงใครเคาะประตูเมื่อกี้
เสียงประตูใช่ไหมท็อป
ทั้งเสียงประตูเสียงกลองเลย กูตีกลองใบเดียวแต่กลองแม่งได้ยินเสียงสองใบ
จ๊ะเอ๋
มีใครไหม ดูสิ ไม่มี
ไม่มีไอ้ท็อป
กูว่าเขาเริ่มรำคาญเราแล้วล่ะ
สวัสดีครับผมมาถ่ายรายการนะครับ
กูว่าเขาชักไม่เริ่มรำไทยแล้วล่ะ กูว่าเขาลุกออกแนวรำคาญแล้ว
คล้ายๆลำไทยไหม
ไม่รู้เหมือนกันกลับเข้าไป
กลับเข้าไปไม่มึงกลับเข้าไปสิ
กลับเข้าไปกลับเข้าไป ยิ่งเอาไว้ก่อนให้รำคาญมากกว่านี้ ขอหนักกว่านี้ เฮ้ยแล้วแม่งเสียงกลองเหี้ยอะไรดังสองใบ ไอ้สัส ยืนหลังงงงเลย
งงเลยใครอะไอ้ท็อปใคร
ฮะ แล้วเมื่อกี้มึงไม่ถามล่ะ มึงถามกูมึงจะได้คำตอบไหม
ขออีกที เข้าไป
มึงอยู่ไหม
ใครอะ
กูเห็นเหมือนลักษณะคนยืนลำใต้ตัวกระเบนสีแดงเสื้อสีขาว และร่างเนี้ยกูบอกเลยนะเป็นร่างเดียวกับที่เราเคยมาทุกรอบแล้วเราเห็น
ทำไม ใช่จงกระเบนแดงนะผมเห็นหลายรอบ เสียงใครเดินข้างหลังเราอะ ใครเดินข้างหลังครับ เดินข้างหน้าดิครับอย่าเดินข้างหลัง โอ้โหจะคิดว่าผมไม่แน่จริง
ไป เทไป
ไปท็อปเดิน
เดี๋ยวนะ
ทำไม
มึงเข้าไปนะ
มึงว่ามาเลย
มึงใช้ฝันนะดีขิงโชว์
พูดไปเล่นไป
จริงๆ
เอาฟันขูดเนี่ยนะ ปากเปิดกูไม่แหว่งหมดเลยนะ มึงเดินไปไหนมึงเดินไปไหน เข้ารูนี้ มันมีสองประตูเข้ารูนี้
เฮ้ย ตอนนี้ มึงว่าไปก่อไปไหนที่หลัง ตอนที่มึงตีอ่ะ
พี่สันนิษฐานที่พี่ว่ากองไม้ไหน ครูเขาบอกครูไอ้ท็อป เสียงหน้าต่างหรือประตู
เสียงหน้าต่างหน้าต่างปิด
หน้าต่างหรือประตู
มาเร็วๆเลย ลองอีกทีไหม ลองอีกทีไหม
เดี๋ยว
ลองอีกทีไหม
ลองอะไรอ่ะ
ตีอีกทีหนึ่งและแบบยกมือบอกเขาเลยว่าถ้าคุณครูยังอยู่ช่วยมาจับมือสอนหนูหน่อย
งั้นเอา3 โล
คืออะไร
ลองกล่อง
เอาใจ
จับไปที่
ครูครับ
ไหนๆจะเล่นมุกแล้วอ่ะ
พวกผม ไม่มีพื้นฐานในด้านดนตรีเล่นดนตรีไม่เป็นนะครับหากครูเมตตา
ช่วยสอนหน่อย
ครูช่วยมาจับมือสอนหรือมาร่วมตีเป็นเพลงเป็นอะไรก็เราหน่อยได้ไหมครับ
ถูกต้อง
ถือว่าเป็นความเมตตาของคุณครูเลยการสาธุมาเม
มึงเอาใบไหน
พวกไปนี้
แหงแต่เด็ง
เอาที่ขอเอาเพลงหน่อย
เงียบกิ๊บ เงียบกิ๊บ
ครับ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 
พอได้ท็อปหยุดตี
ทำนองอะไรเนี่ย ทำนองอะไรมึงเนี่ย
เอาก็เล่นไปก่อน
ทำนองอะไร
มึงอะตีทำนองอะไร
ไม่รู้กูก็ตีไปเรื่อย
พอได้เฮีย พอ
กูตีไม่ได้กูหยุดไม่ได้ มึงกี้ทำไม
ท็อป
มึงรู้ไหมว่าทำไมกูถึงไม่หยุด
ทำไม
มันเหมือนกูหยุดไม่ได้
ใครจับมือมึงตีมองบนมองบนทำไม
ไม่ เฮ้ย
พี่อย่าเพิ่งนะผมยิ่งเสียวข้างบนอยู่
เมย์ ตอนที่กูตีกลองเมื่อกี้มันเหมือนมือกูบังคับไม่ได้
มึงดีขิม มึงดีขิมกูตีกอง
อ้าวแล้วมึงตีกลอง
มามึงดีขิม
หุ้ย
ขาด
ขาดเลย มึงทำนองเหี้ยอะไรวะไอ้เมย์ มึงทำนองอะไร มึงตีทำนองอะไร ทำไม
ถ้ามึงเห็นในไลฟ์มึงจะรู้ อย่าไปอย่า ไอ้ท่อไปได้เฮีย กูวิ่งไม่ออก
มึงบอกกูว่ามีอะไร มึงไม่พูดกูเสียกอง เสียกอง เสียใครตีกอง เสียงเฮ้ย เสียงกลองดังไม่หยุดเลย
เสียงกลองดังพี่ ใครอะ
เมย์วิ่งไปดูเสียงใครตีกลอง มีไหม
ใคร
เสียงไปไหน เสียงไปไหน
ใคร กูเหนื่อยแล้วนะ มันไม่มีใครตีเลย ไม่มีใครตี ยังอยู่ที่เดิม ไอ้ท็อป ไอ้เหี้ยถอยหลังไปไหนมาดิ
เสียงใครตี
กูไม่รู้ สวัสดีเพื่อน 1,400 คนดูด้วยนะครับ เดี๋ยวนะ
เฮ้ยมึงเคยกองยาวเขาใช้หัวตีได้อะ
โอ้ตีมือใครดำปีเลยจับกองตีอยู่
ฮะ
เมย์ไม่ได้ตีใช่ผมไม่ได้ตีเมื่อกี้เนี่ย
ว่าแล้ว ทำไมจังหวะตี